สวัสดีค่ะแม่ติ๋วค่
ดีจ้า
สวัสดีค่ะ
ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วเนาะค่ะเพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งค่ะงวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกแล้วค่ะ เรื่องราวความฝันของแม่ติ๋วเพิ่นสิฝันจังไรค่ะมาฟังพร้อมๆกันเนาะค่ะ ฝันว่าจังไรเนาะแม่ติ๋วเนาะค่ะ
อ่ายายฝัน ยายฝันว่าคนเฒ่ามักลูกสาว มันก็มานอนหมุนขาลูกสาวนอนเกี่ยวกัน ยายบ่พอใจยายอยากอายคนยายแก่เข็มขัดในแอวแล้วผาดใส่คนเฒ่าพุ่นน่ะ ให้มันหนีมันก็บ่หนี
ค่ะ
เฒ่ากว่าไอ้โลพุ่นล่ะ
ค่ะ
ประมาณจักปีค่ะคุณยาย
เฒ่าจนเป็นตาสั่งซั่นบ่ค่ะคุณยาย
บ่เป็นตาซังหั้นแต่ว่าบ่อยากให้ลูกเอามันเฒ่ายังวะเฒ่ากว่าไอ้โลยังวะ
ค่ะค่ะ
เพิ่นมานอน
มานอนมูนขามานอนเกี่ยวกันอยู่หั่นแหละละคนหลายๆมานอนเกี่ยวขาลูก
อยู่บ้านหรือว่า
เฮาอยากอายคนเฮาก็ แก่เข็มขัดตัวนี้และใส่ผาดถิ่มใส่เลย
โอ
ไป้เลย
ค่ะ
หนีก็หนีบ่หนีก็ให้กูได้ตีในจักบาทตัว
จะหายร้าย
ค่ะ
เออ
จนหาขอนบ่เห็น
เออ
ค่ะ
จนได้ถอดใจเลยบ่ค่ะ
ยายก็สิตีเป็นอัน 9446ละ
อื
ค่ะ
ซ้ำนี่ละ
ม ค่ะ
อันเพิ่นมานอนนี่เพิ่นมานอนอยู่บ้านบ่ค่ะ
นอนอยู่ในเรือนติล่ะ
อ๋อเขามานอนอยู่ในเรือนเจ้าของ
บ้านเลขที่123ออกดูได้
ค่ะ
อ๋อ
บ้านเลขที่123
เลข
บ้านเลข
บ้านเลข
นอน
ที่นี่ก็
ที่งาม
หนึ่ง
งาม
เนาะ
สองค่ะ
เนาะ
เป็นเลขเรียงเลยเนาะ
ค่ะ
มีแป้งมันถือมัน เรียกเลี้ยงทั้งสามตู้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เพราะว่าเลขงามค่ะ123เนาะ
เป็นผู้เฒ่าที่ถึงขนาดว่าก็
ก็
ห้อยเฒ่าก็สิเฒ่าอัน70ขึ้นพู้นแล้วเว้ย
สิเฒ่าเติบแล้วเนาะ จนว่าคุณแม่นี่รับบ่ได้เลยว่าซั่นซะ
เออ อืม ยังคิดสั่งอยู่ยังคิดเห็นอยู่
อืม ค่ะ
ค่ะ
ลูกสาวคุณยายนี่มักบ่คะมักผู้เฒ่าผู้นั้นบ่
บ่ มัก
บ่มัก
บ่มักแม่บ่มันก็บ่มักแต่ว่าบักเฒ่านั่นมักว่าซั่นมาเด้อ
มักแรง
เกี่ยวตื้อแม่นบ่
เออ นอนหมุนขาแนวลูกเฮาก็นั่งมันก็นอนหมุนขาจั่งซี้ล่ะเอาหัวมาพาดขาจั่งซี้ล่ะเฮา
จู๋จี๋กันอยู่ว่าซั่นซะ
ก็อยากอายคนเฮาก็ เอาเข็มขัดพาดใส่ตัวมันก็บ่หนี
บัดนี้คนน่ะเต็มเรือนคุณยายเลยบ่คะ
เออคนหลายจักมันมาหยัง
บ่แน่บ่แน่บ้านเลขที่ของคุณยายเนาะ
อ๋อ
จักมันมาหยังคน
ค่ะ สำคัญเนาะ
ค่ะ
บ่รู้ว่า
123
ค่ะ
เป็นหยังในเรือน
ค่ะ
ค่ะ ก็บ่ฮู้ว่าเป็นงานเป็นการอิหยัง
คนละ
บ่
คนหั้นหลายซื่อๆแม่นบ่
รู้ว่าเป็นงานบ่รู้
อืม
คนหลายปานใดเพิ่นก็บ่คิดอยากอาย
บ่ผู้ชายเพิ่นบ่คิดอยากอาย
แต่ว่ามีหญิงนั่นอยากอายอยู่แม่นบ่ในความฝัน
แม่หญิงก็นั่งซื่อๆนั่นล่ะ
นั่งซื่อๆแบบว่าบ่แนมเลยบ่มัก
อืม
เออ
หรือเพิ่นแนมกันอยู่
บ่
บ่แนมเซยอยู่แต่ว่าเฒ่านั้นหักมึนแฮง
เออเท่านั้นหั้นนอนหมุนขาอยู่
พอคุณยายตีแล้วหนีบ่
บ่ยังนอนอยู่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่า โอ้ยอาจสิบ้านเลขที่เป๊ะๆเลยก็ได้คุณยาย
ค่ะ เนาะค่ะ
เนาะเพราะว่าตีหนี้กับบ่หนี
อืม
ค่ะตีนี้ก็บ่หนีไล่หนี้ก็บ่หนีเอาเข็มขัดฟาดใส่ก็บ่หนี
ค่ะ
ค่ะ
ว่ายังว่าแก่แล้วขาดเป็นยางนี้เลยได้ใหญ่นี่
โอ
คิดว่า
้
เป็นคุณยายที่ย่างหนีเอง
บ้านเด็กที่นี่ เต็มๆเลยเนาะ
บ่อยากแนมบ่อยากแนมยังคือสั่งอยู่เลยอันในใจนี่
ค่ะ
โอ
ยังคือเห็นห้น้าเราอย่างจักแม่นผู้ใดบ่แม่นบ้านเฮาดอกผู้เฒ่าน่ะ
ค่ะ
บ่เคยคุ้นหน้าเลย
เออ
อายุลูกคุณยายนี่ลูกสาวคุณยายจักปีแล้วคะ
ว่ายังว่ารุ่นเดียวกันกับหมอนี่ยังว่ากับอีอันน่ะ
ค่ะ ค่ะ
อีรถน่ะ
ค่ะจักปีคุณยาย
ค่ะ
35
ค่ะ
สิจังเขา36นี่บ่
อืมค่ะ35ปีย่าง36ปีเนาะคุณยาย
ค่ะ
บาดนี้ความฝันของคุณยายนี่ เคยฝันบ่ที่ว่ามีคนมาเต็มเรือนเต็มซานแนวนี้บ่เคยจักเทื่อ
บ่บ่ บ่ กำลังมีมื้อนั่นล่ะ
โอ้ค่ะๆ
ฝันหลายมื้อแล้วบ่คะคุณยาย
ฝันได้สองคืนน่ะ
อ๋อ
กันเว้าให้ม่วนแม่อีแปงฟังโอ้เฮาฝันก็
อ๋อ
เรียกว่าฝันสั้นๆว่าม่วนนั้นมาหูเฮาบ่อยากเว้าให้ฟังนะมันฝันสั้นเฮาว่าเว้ากับมัน
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
นี่ฝันดีเดะคุณยาย ฝันว่ามีคนมาเต็มเรือนเต็มซานนี่ ส่วนมากตามที่ได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันมานี่ ถ้าฝันว่าคนเต็มเรือนเต็มซานนี่บ้านเลขที่มักสิมาเดะค่ะคุณยาย
ออกเลือด
ค่ะ บัดนี้พิเศษรอบนี้คือมีผู้เฒ่ามามักลูกสาวอีก มานอนอยู่เรือนของคุณยายอีก คนก็หลาย คนอื่นเขาแนมบ่คะ เขาแนมเบิ่ง
โอ้มันก็นั่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเนาะก็เต็มเรือนเด้อแต่ว่ามันก็
ผู้เฒ่า อื ม
เขาก็คุยกันแต่เขาพุ่นละ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้แนมก็แนม
ค่ะ
โอ
ค่ะ
จัก้มันงานหยังยังมันบ่ฮู้เนาะนำบ่ฮู้ว่าเจ้าของฝัน
บัดนี้
ค่ะ
ผู้คนที่มาเต็มเรือนเต็มซานนั่น
กับบ้านเจ้าของนั่นละบ้านเจ้าของ
รู้จักเพิ่นบ่
มีแต่บ้านเจ้าของ
เออ
อืม
บ้านเจ้าของ
รู้จักหน้าเบิดทุกคน
โอ้ยก็หมู่เพิ่นยังบ่กอบเนาะ
โอ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
้ค่ะ
ก็หูเบิดเนาะ แต่ว่าผู้มักนี่ก็มึนเนาะ
รู้จักกันเนาะค่ะเนาะ
ผู้มักนั้นบ่ฮู้หยังวะ
โศกใหญ่สิเข้าตีได้ก็บ่หนีคันโศกเขาเนาะ
บ่ ฮู้ผู้มักน่ะ
บ่รู้จักเพิ่นบ่เคย
ค่ะ
มันเฒ่าแฮงเลยยังว่าบ่อยากแนมบ่อยากเห็นชังยังว่า
เห็นเพิ่น ค่ะ
ซังรับบ่ได้เลยว่าบ่เหมาะสมกับลูกสาวแรง อายุเขินกันแรง
เพิ่นน่ะมามัก
อืม
ยังสั่งอยู่ยังว่าความฝันเจ้าของยังคือเห็นเรานอน
ค่ะ
เว้
ค่ะ
หมุนขาอยู่
ายามใดก็ยังเครียดยังมึน
โอ
เออ
อยู่เนาะคุณยายเนาะ
้ค่ะค่ะ
บ่มักแรงจนว่าได้ถอดเข็มขัดอยู่แอวนี่
ยังคือเห็นหยังบ่ฮู้หน้ายังว่า
มาตีผู้ชายผู้นั้น
ค่ะ
ก็ยังบ่ยอมหนีอีก ไล่หนีก็บ่หนี
บ้านนี้คุณยายนั่นตื่นขึ้นมาคือสั่งบ่
โอ้ยังสั่งอยู่เดี๋ยวนี้ยังว่าหัก
เดี๋ยวนี้ก็สั่ง
หักขึ้นหน้าบ่พอยังว่าบ่
ค่ะ
ค่ะ
แม่นบ้านเจ้าของเนาะ
ยัง
อ๋อ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังคิดสั่งอยู่
ยังเห็นมันนอน ในขาลูกหมุนขาลูกเจ้าของอยู่
ค่ะ
ภาพก็ยังติดอยู่ในหัวอยู่เนาะคุณยายเนาะ
ยังว่าโอ้ย เออยังติดอยู่ในหัวในใจอยู่เดี๋ยวนี้ใน
แนมผู้เฒ่ามา
ค่ะ
ตา
มักลูกสาวเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อายุคุณยายจักปีแล้วคะ
โอ้65ที่เขานี่ล่ะ
ค่ะ
65สิเข้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า
อืม
ก็คุณยายก็มีอารมณ์ที่แบบฉุนเฉียวบ่มักเครียดก็เพื่อสิหลุดมาอายุก็อาจสิเป็นได้เนาะ
อืม
ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
ก็บ่ฮู้แหล้วเนาะตัวนี้เนาะ
ค่ะ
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 เป็นแนวทางค่ะ
อารมณ์ก็บ่ดีเนาะ
ค่ะ
สิเกี่ยวกับอายุบ้านเลขที่นี่ล่ะมันเพราะว่ามันจูงไปจูงมาความฝันนี่มันสิอยู่นำบ้านเลขที่นี่นะเขา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มามักแม่นบ่ล่ะก็บ่พอใจซะแล้ว
ค่ะ
คนก็มาเต็มเรือนเต็มซานเนาะค่ะเนาะ
ผู้ชายเพิ่นมักเนาะเพิ่นก็บ่หนีแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้อีกทีหนึงเครียดคักเครียดแน่ตื่นมาก็ยังเครียดอยู่
ค่ะ
ผ่านมาสองคืนก็ยังมึนอยู่เนาะคุณยายเนาะ
แต่ว่าสามโตนี่
ว้าก็ยังคิดเห็นอยากคิดบ่ออกเดี๋ยวนี้
สามโตนี่คุณยายสิเอาหยังเข้า
ห่วย
ถ้าว่าศูนย์คักศูนย์แน่นี่
มันสิเป็นศูนย์เก่าบ่วะ
เอาศูนย์เข้าได้เป็นบ่
094จั่งซี้บ่คะคุณยาย
ผู้เฒ่าเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
094เพราะว่ายายนี่ศูนย์แบบ
อืม
บ่ยั้งเนาะคนอยู่กับศูนย์
ยังคิดเห็นหน้าก็บ่ออกมันบ่แม่นบ้านเจ้าของ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์กระทั่งแม่ตื่นแล้วก็ศูนย์เนาะจะหายแห้งหลาย
โอ้ยคิดเครียดให้ลูกเจ้าของก็ยังว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันบ่ลุกหนี
ค่ะ
ก็ยังเครียดอยู่บ่เซาเนาะคุณยายเนาะค่ะความฝันของคุณยายมีหยังเพิ่มเติมบ่คะ
บ่มีแล้วนางฝันส่ำนี้ติล่ะ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขที่แนวทางความฝันที่คุณยายเพิ่นให้มาค่ะท่านผู้ชมงวดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณยายหลายๆค่ะที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะขอบคุณค่
ค่ะ ค่
ขอบคุณ
ะ
ะขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะ9464ค่ะ35ย่าง36ปีเป็นอายุของลูกสาวของคุณแม่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ123เป็นบ้านเลขที่ค่ะเลข3ตัวก็094เอา0ใส่นำก็ได้เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะประจำงวดวันที่1กุมภาพันธ์ค่ะ2567ค่ะ เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันของแม่ติ๋วเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมค่ะที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางความฝันดีๆค่ะคันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ